ค่ะท่านผู้ชมคะพบกันในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายนะคะ พวกเราทั้งสองก็ยังอยู่กันเช่นเดิมนะคะ วันนี้เรามาคุยกันถึงชาวราศีพฤษภ ลัคนาราศีพฤษภ ลัคนาอยู่พฤษภ ปัญญารู้จบร่ำเรียนเพียรธรรม ดุจพระสุทนได้เมียสาวสวรรค์ ย่อมพลัดพรากกันดุจนั้นแลนานะคะ เป็นพระนิพนธ์ของสมเด็จกรมพระปรมานุชิตชิโนรสนะคะ ท่านได้ พระนิพนธ์ไว้นะคะค่ะก็ชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภเมื่อสักครู่ได้คุยกันถึงตนุลักษ์คือดาวพระศุกร์และก็ดาวพระฤหัสบดีดาวพระเสาร์สามองค์ไปแล้วเมื่อกี้นะคะ
ค่ะ
เราไปตอนที่ดาวอีกองค์ดาวนี้ก็เป็นดาวที่น่าสนใจมากนะคะ ตอนนี้ไป
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องการงานเลยอาจารย์ดาวอะไรคะอาจารย์
ใช่ค่ะ ดาวพระราหูค่ะ
พระราหูพระราหูเนี่ย คำจำกัดความว่าไงคะอาจารย์
ค่ะ ทายลุ่มหลงมัวเมาให้ทายพระราหูค่ะ
พระราหูนี่ เป็นยังไงคะอาจารย์
ค่ะ พระราหูเนี่ยนะคะเป็นดาวที่เขาเรียกว่าเอ่อเป็นเงานะคะ
ค่ะ
ลุ่มหลงมัวเมาทายราหู เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นดาวที่มักจะเอาแต่ใจนะคะทำตามอารมณ์ตัวเองเป็นหลักนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่จุดดีนะคะ เป็นอะไรที่พลิกแพลงเก่งนะคะ ทันไวเอ่อเขาเรียกว่าเป็นดาวที่ปรับเปลี่ยนนะคะ
ค่ะ
เป็นดาวที่เอ่อเป็นดาวแปลกๆนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นมีอิทธิพลของดาวพระราหูเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าไม่ธรรมดา
ค่ะ
มีพละกำลังด้วยนะคะ แล้วก็อารมณ์มาก
อ่า ค่ะ
นะคะ ลุ่มหลงมากเป็นพิเศษนะคะ
ดาวทุกองค์ก็จะกลัวพระราหูพระราหูเนี่ยมีอิทธิพลต่อดาวทุกองค์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่าอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ดาวพระราหูซึ่ง เป็นดาวเรียกว่ามัวเมาลุ่มหลงทายราหูตอนนี้ดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนกัมมะภพที่สิบโคจรมาทับลัคนาเกิดจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ ตั้งแต่กันยาหกสามมาแล้ว
ค่ะ
ที่ลัคนาพฤษภนะคะ โดนพระราหูเนี่ยโคจรมา
ค่ะ
ทับลัคนะคะ ฉะนั้นเนี่ยท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงาน เนื่องจากพระราหูเนี่ยมาจากเจ้าเรือนกัมมะ กัมมะคือหน้าที่การงานหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ
ค่ะ
มาตรฐานตรงนี้ค่อนข้างจะด้อยนะคะ เป็นนิดนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยการงานของท่านอาจจะไม่โดดเด่น บางท่านอาจจะเบื่องาน บางท่านอาจจะอยากเปลี่ยนงาน เนื่องจากพระราหูเนี่ยเป็นดาวเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ
ค่ะ
แต่บางท่านก็อาจจะยังไม่ได้ถึงกับต้องเปลี่ยนไปเลย เนื่องจากพระราหูเนี่ยเป็นอารมณ์ที่อยากจะเปลี่ยนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และในช่วงที่ผ่านมาท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับพระราหูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพเกี่ยวกับงานกลางคืน ผับบาร์ งานบันเทิง งานแสงสี งานอีเวนต์ เหล่านี้นะคะ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าที่ควรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องรอนะคะ ให้พระราหูเนี่ยยกย้ายออกไปก่อนนะคะ
ค่ะ
ให้มาตรฐานเนี่ยดีขึ้นก่อน
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่พระราหูทับเนี่ย ในช่วงนั้นเนี่ยท่านอาจจะลุ่มหลงมัวเมาอะไรเป็นพิเศษ อาจจะเป็นเรื่องงานใหม่ๆนะคะที่กำลังจะเตรียมตัวในเร็วๆนี้
ค่ะ ค่ะ
ต้องระมัดระวังจุดโทษก็มีนะคะ
ค่ะ
ระมัดระวังจะโดนหลอกด้วยนะคะอาจารย์
ค่ะ แล้วราหูเมื่อมาประทับลักษณ์นะคะราหูมาต้องลักแม้นสูงศักดิ์สุราลัยจะพรากจากยศไกร ลำบากใจไฟเผาผลาญนะคะ เพราะฉะนั้นราหูเนี่ยเป็นดาวมัวเมาดาวลุ่มหลงดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็บอกกลางวันก็ไม่ตื่นกลางคืนก็
ไม่หลับค่ะ
เพราะฉะนั้นดาวองค์นี้มีอิทธิพลต่อดวงชะตาชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภนะคะ ก็ทำให้ช่วงนี้ฮอร์โมนในร่างกายอาจจะเปลี่ยนแปลงด้วย
อาจจะป่วย
อาจจะป่วยคนที่ผอมก็อาจจะอ้วนคนที่อ้วนก็อาจจะผอมนะคะเปลี่ยนแปลง
ค่ะ ใช่ค่ะ หรือมีการปรับเปลี่ยนการแต่งตัว
อย่าง ค่ะ
บุคลิกภาพ
เพราะฉะนั้นควรดูแลสุขภาพและก็ทรัพย์สินให้ดีช่วงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ให้มากเลยแล้วก็อาจจะจากบ้านจากเรือนนะคะ แล้วก็สำหรับชาวราศีพฤษภซึ่งมีดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่ เมื่อดาวพระราหูมาสถิตทับอาทิตย์จะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ต้องระวังนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องอาทิตย์เนี่ยเป็นเรื่องชื่อเสียงเกียรติยศนะคะ
ค่ะ
ระวังจะเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะ อาจจะมีศัตรูนะคะ เนื่องจากดาวคู่นี้เนี่ยเป็นคู่ศัตรูนะคะ
ค่ะ
ดาวพระอาทิตย์เนี่ยมาจากเจ้าเรือนพันธุนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยราหูกับอาทิตย์เนี่ยร้อนอกร้อนใจอาจจะเป็นในเรื่องบ้าน
ค่ะ ค่ะ
เรื่องครอบครัว เรื่องคนในครอบครัวทำให้ท่านร้อนอกร้อนใจ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภที่มีพระอาทิตย์สถิตอยู่ก็ต้องระมัดระวังนะคะ
อ่า
ค่ะ
ร้อนอกร้อนใจ
ใช่ค่ะ
นะคะ ดาวพระราหูเป็นดาวธาตุลม ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวธาตุไฟ เพราะฉะนั้นดาวสององค์นี้เขาเรียกว่าคู่อะไรอาจารย์คู่นี้คู่
เป็น
คืออุบัติเหตุด้วย
คู่อุบัติเหตุคู่มืดคู่สว่าง
ใจร้อน อ่า ใจร้อน
ใช่ค่ะ
ใจร้อนแล้วก็วู่วาม
ชื่อเสียง
ชื่อเสียงระมัดระวังชื่อเสียงระมัดระวัง เขาบอกว่าอสุรินตราหูจรจักรลากรกุมเลงระวิวรจากพระทุตลาภา
ค่ะ ศัตรูจะเมียนมาตจะวิวาทวิวาทาจากบุตรภรรยาก็
ก็ตะโคง
ทะทงกาย
เออ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังอาจจะจากบ้านจากเมืองจากลูกจากภรรยาจากเมีย
มีเหตุ
อ่า มีเหตุให้ต้องจากไปอยู่สักพักระยะหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่ลัคนาราศีพฤษภก็เมื่อสักครู่ได้บอกไปแล้วนะคะว่า อ่า อ่า ดาวพระราหูเมื่อมาทับลัคนา ราหูประทับลักษณ์ระมัดมักอริรอนอย่าพลั้งเล่ห์กลวอนกิจรักธุรพาน จองคุณจะคืนโทษ ทุรโยธประหนึ่งพานบินบอกทุรสถานก็ประทุษทะเบียนบี เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเกี่ยวกับศัตรู
ศัตรู
มีแน่นอนอาจารย์
มีแน่นอนชื่อเสียงอาทิตย์จะโดนเงาพระราหูบดบัง
เออ อ่าเขาเรียกว่าทำคุณ
ทำคุณบูชาโทษ
เออ
นะคะ
โดนหักหลัง
โดนหักหลังนะคะโดย
โดนแทง
ใช่ค่ะ โดนแทงข้างหลัง
เออ โดนแทงข้างหลัง โดนหักหลังโดนบิดเบี้ยวอะไรตำนองเนี้ยอาจารย์ก็บอกไหม
ใช่ค่ะ โดนเลื่อยขา
โดนเลื่อยขาเก้าอี้
เก้าอี้
เออ อาจารย์ระมัดระวังนะ
<laughs> โดยเฉพาะช่วงที่ผ่านมานะคะ ต้องบอกว่าราหูอาทิตย์เนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เกิดคราดอุปราคานะคะพฤษภเนี่ยเจอมาแล้วตั้งแต่ปลายปี
ค่ะ
สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็ในช่วงปลายปีนี้ค่ะอาจารย์
ค่ะ
นะคะ ในช่วงที่พระอาทิตย์เนี่ยจะโคจรไปที่ราศีพิจิกนะคะ
ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวก็จะเกิดนะคะ คราดเช่นกันนะคะ เล็งไปที่ราศีพฤษภ
อืม
นะคะ ช่วงเดือนพฤศจิกายน
เต็มเต็ม
ใช่ค่ะ แล้วก็ธันวาคมนะคะ
ก็ต้องระมัดระวังช่วงนั้น
ใช่ค่ะ
แต่ราศีนี้อาจารย์ราศีพฤษภกับชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภเนี่ยตามตำราที่ครูอาจารย์ท่านบอกไว้นะคะ
ค่ะ
ก็บอกว่าอสุรินมาดแม้นกุมลักษ์ เมษพฤษภตามจักเลิศแล้ว ชาตินั้นย่อมทรงศักดิ์ยศยิ่งหมื่นนา เป็นทหารชาญแกล้วยุทธกล้ากลางณรงค์เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าคล้ายๆแบบ
จุดดีก็มี
เรื่องดีก็มี
จึงเรื่องดีก็มีค่ะ
เออหมายถึงเข้มแข็ง
ใช่ค่ะ
มีพลังแม้นจะโดนอะไรมาหนักหนักหน่วงหน่วงแต่ก็สามารถผ่านพ้นมาได้
สำเร็จ
สำเร็จเพราะว่าก็เรียกมีพลังอยู่ในตัวเอง
ใช่ค่ะ
มีอิทธิฤทธิ์อิทธิพล
ใช่ค่ะ
เอ่อเรียกอะไรนะคะอาจารย์เขาเรียกว่ามีมีจุด
กลับ กลับให้คุณนะคะอืม
เอ่อมีพลังอ่ะมีจุดที่สามารถสกัดศัตรูได้อ่ะ
มีพลัง อ่า ค่ะ
มีพลังเหนือกว่าคนอื่นอ่ะ
อ่า ใช่ค่ะ
ต่อให้ใครทำร้ายก็ก็เรียกว่าไม่ตายอ่ะ
ใช่ค่ะ ด้วยดาวใหญ่ที่เป็นดาวสุภเคราะห์เนี่ยยังอยู่ในจุดที่ดีด้วย
เออ เออใช่เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็
ใช่ ทำให้ผ่านพ้นนะคะ
ทำให้ผ่านพ้นไปได้นะคะชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภก็อุ่นใจได้ว่าท่านสามารถผ่านพ้นหรือ
ค่ะ มีศัตรูก็สามารถ
ศัตรูอาจจะพ่ายแพ้ถ้าท่านมีสตินะคะ
พ่ายแพ้ ใช่ค่ะ
ท่านต้องมีสติระมัดระวังรอบคอบไม่วู่วาม
ไม่ใช้อารมณ์
ไม่ใช้อารมณ์ไม่ชวนทะเลาะวิวาท
ใช่ค่ะ
รอมชอมอย่างเดียว
รอมชอมอย่างเดียว
อ่าแล้วใจเย็นๆเข้าไว้
จะได้เปรียบ
เออนะคะอย่าโมโห
นะคะค่ะ ใช่ค่ะ
อย่าใช้อารมณ์อย่าใช้กำลังนะคะแล้วก็ท่านก็สามารถผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปได้นะคะค่ะอาจารย์นี่คืออิทธิพลของดาวพระอาจารย์มีอะไรเสริมไหมคะพระราหู
ค่ะ ราหู พระราหูจะทับลัคนาคนลัคนาราศีพฤษภไปจนถึงวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ พระราหูยกเข้าวินาศนะคะ
ค่ะ
แต่ยังอยู่ที่ราศีเมษเนี่ยก็ยังให้คุณนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องการงานนะคะ
ค่ะ
ค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราค่อยมา
ว่ากัน
ว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ
นะคะ อ่าเราไปต่ออีกองค์เลยอาจารย์อาจารย์ชอบมากดาวองค์นี้รู้เลยอาจารย์ดาวอะไรคะ
ค่ะ ค่ะ ดาวพระมฤตยูค่ะ
อ่าเชิญเลยค่ะอาจารย์มฤตยูยังไงบ้างคะ
อ่าทายภัยอาเพศให้ถ่ายพระมฤตยูนะคะ ขณะนี้โคจรอยู่ที่ราศีเมษนะคะ เป็นภพวินาศ มฤตยูมีเจ้าบ้านอยู่ที่ราศีกุมนะคะ มาจากเจ้าเรือนกัมมะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกัมมะมาวินาศนะคะตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา ชาวพฤษภนะคะลัคนาราศีพฤษภนะคะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานนะคะวินาศเนี่ยหมายถึงที่ไกลนะคะปกปิดการเปลี่ยนแปลงนะคะความสุรุ่ยสุร่ายความเสียหายเพราะฉะนั้นเนี่ยพฤษภต้องระมัดระวังในเรื่องการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานบางท่านเคยทำงานประจำนะคะก็อาจจะต้องออกเดินทางไปทำงานนอกบ้านอยู่บ่อยๆหรือบางท่านกลายมาเป็นอาชีพอิสระนะคะมีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะซึ่งต้องระมัดระวังความเสียหายด้วยเพราะดาวใดก็ตามที่อยู่หลังลัคนาเรียกว่าเบียนลัคนานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะทำความเสียหายให้กับท่านนะคะเกิดเหตุแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันบางท่านมีการปรับเปลี่ยนงานไปในทิศทางเกี่ยวกับนวัตกรรมออนไลน์อินเทอร์เน็ตนะคะเกี่ยวกับโหราศาสตร์นะคะหรือบางท่านอาจจะทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะทำงานเกี่ยวกับที่ต่างถิ่นต่างแดนที่อาจจะไม่ต้องเดินทางก็ได้นะคะแต่ไปเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศและขณะนี้มฤตยูนะคะโคจรพักถอยหลังอยู่
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานการงานของท่านอาจจะมีการชะลอตัวเกิดขึ้นระวังปัญหาจะเกิดขึ้นด้วยนะคะซึ่งพระมฤตยูจะอยู่ที่ราศีเมษไปจนถึงวันที่แปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ค่ะ
หลังจากนั้นพระมฤตยูจะยกเข้าทับลัคนาราศีพฤษภ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตของชาวพฤษภหลังจากแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นไปนะคะเจ็ดปี
เปลี่ยนแปลง
มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะและในช่วงนะคะตั้งแต่เดือนมีนาคมนะคะที่พระราหูเนี่ยยกเข้าไปที่ราศีเมษไปร่วมกับพระมฤตยูแล้วก็โคจรสวนกันนะคะที่ภพวินาศการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานของท่านจะเกิดขึ้นนะคะนับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็วิถีชีวิตจะเปลี่ยนแปลงนะคะหลังจากกรกฎาคม
เปลี่ยน ค่ะ
หกห้า เป็นต้นไปค่ะอาจารย์
ค่ะ อ่า ตอนนี้เรามาดูเรื่องคู่อาจารย์คู่ของชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นดาวพระอังคาร ดาวพระอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนปัตตนิภพที่เจ็ด และก็เจ้าเรือนวินาศภพที่สิบสองนะคะ ตอนนี้โคจรมาสถิตภพอริจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
เอ่อค่ะพระอัง
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
ค่ะ
สถิตที่ราศีกันภพปุตตะ
ค่ะอ่า
เรื่องคู่จะเป็นยังไงคะอาจารย์
ช่วงนี้นะคะต้องระมัดระวังหน่อยเนื่องจากอังคารเป็นห้าแก่ลัคนาสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะสำหรับผู้ที่ไม่ได้เกิดวันอังคารนะคะก็จะโดนน้อยหน่อยในเรื่องความรักนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้การพูดจานะคะการมีความรักในช่วงนี้ระวังโทสะอารมณ์ให้ดีนะคะระวังเรื่องบุตรหลานบริวารจะสร้างปัญหาเนื่องจากดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวโทสะนะคะบุตรหลานอาจจะดื้อสักหน่อยนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
คู่ครองของท่านอาจจะมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับท่านเกี่ยวเนื่องมาจากเรื่องบุตรด้วยนะคะเนื่องจากอังคารอยู่ภพที่ห้า
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะช่วงนี้มีดาวคู่ศัตรูร่วมอยู่ถึงสององค์ก็คือดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธเพราะฉะนั้นในเรื่องคำพูดคำจากับคู่ครองนะคะ
ค่ะ ต้องระมัดระวัง
ต้อง ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากนะคะโดยเฉพาะดาวอังคารเนี่ยมาจากเจ้าเรือนวินาศด้วยแล้วอังคารเองมีมาตรฐาน
ค่ะ ค่ะ
เป็นมหาจักรด้วยนะคะ
ค่ะ
เตือนนิดนึงก็คือวันที่ สิบ ตุลาคมนะคะ ดาวพระอังคารจะโคจรดับนะคะ ร่วมโคจรร่วมแนวเดียวกับอาทิตย์นะคะ ฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องสุขภาพของคู่หุ้นส่วนคู่ครองของท่านด้วยนะคะ
ค่ะ
ระยะอานัตดับนะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาเลยค่ะอาจารย์ปีนี้ใน
ค่ะ
สิบห้า วัน
อืม อีกหลายวัน
นะคะ
อืม
ใช่ค่ะ คืออาทิตย์กับอังคารเนี่ยโคจรตามกันไป
ค่ะ
นะคะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวัง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ต้องระมัดระวังในเรื่องทั้งคำพูดการเจรจานะคะ
อ่า
ในเรื่องพันธุเกี่ยวข้องกับเรื่อง
บ้าน
ครอบครัวบ้านด้วย
อืม
ในเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยนะคะเนื่องจาก
กับบุคคลในบ้าน
เป็นคู่ศัตรูกันหมดเลยในช่วงนี้
เออ
ต้องใจอกใจเย็นนะคะ
ค่ะ อ่าเพราะว่าดาวพระอังคารสถิตอยู่ตรงราศีกันตรงนี้นะคะ อยู่ภพที่ห้าของชาวราศีพฤษภนะคะ ระวิภุมมะตั้งโสราปัญจะเกลัคนา
ใช่ค่ะ
ปัญจะเป็นห้าเกลัคนา
ค่ะ
พุธเก้าจันทร์กับชีวาเป็นแปดศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์เป็นพินทุบาท พินทุบาทก็คือจุดเสียจุดช้ำจุดรั่วจุดหมองนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภช่วงนี้ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการทะเลาะเบาะแว้งเกี่ยวกับอุบัติเหตุ
ค่ะ
เกี่ยวกับการเดินทาง
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับอะไรก็ตามสิ่งที่ไม่คิดไม่ฝันเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นทุกท่านดูแลตัวเองนะคะอาจารย์ดาวันฝากอะไรนิดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หมดเวลาค่ะ
ค่ะ ก็ชาวพฤษภนะคะ ก็รอหน่อยนะคะ ช่วง เอ่อ อีกเดือนถึงสองเดือนดาวประจำตัวท่านก็โคจรสู่ภพที่ดีนะคะ ค่ะ ก็อดทนนะคะ
ตอนนี้ อาจารย์เป็นกำลังใจให้
เป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ พวกเราทั้งสองนะคะ อาจารย์ดารานงามศรีโรจนกุลอาจารย์อูนะคะ และและดิฉันนะคะ ดอกเตอร์วรรธิดาสงขาวก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขเยอะๆนะคะ ค่ะ ก็พวกเราทั้งสองกราบขอบพระคุณทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิและทีมงานทุกๆท่านนะคะ และก็ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ดอกเตอร์พินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติที่ได้ให้โอกาสแก่พวกเราทั้งสองได้มาทำหน้าที่นะคะ และก็เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ก็ขอกราบขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนี้ทุกท่านนะคะ ทุกๆราศีทุกๆท่านเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุข หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะ มีแต่เงินทองไหลมาเทมาไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนร่ำรวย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 และก็รวยรวยรวยนะคะ พบกันใหม่เสาร์อาทิตย์หน้าวันนี้พวกเราทั้งสองขอบคุณและสวัสดีค่ะ